ครับลุงต่อพากินมาทำมาเที่ยวครับ
ไม่นานแล้วนะ
พอดีผ่านมาตรง คลอง คลองเปรมนี่ฮะ
ซอยบ่อนไก่
ซอยบันไก่คลองเปรม
ซอยบ่อนไก่ซอยบ่อนไก่
หลังหลังไหนอินลุกอีกแล้วอ่ะ
อ่า
อ้าว ไหนอ่ะ
ก็มาดู รถเทศบาลกำลัง
อินลุกอีกแล้ว
กำลังช่วยชาวบ้านฮะเทศบาลตำบลบ้านกลาง
มันมันว่ามันทิ้งเหรอ
ตำบลบางพูน
แล้วใครไปจุดตรงนั้นอีกอ่ะ
หลายที่ฮะ
ไม่รู้
มีการ คาดว่าจะเผาไฟเพื่อ
ไอ้บอกหลังไอ้
เผาหาหนูนาหนูอะไรเงี้ยครับ
ตรงนี้ซอยบ่อนไก่
ก็เลยมาลาม เข้าบ้านชาวบ้านนะครับ ดับเพลิงเขากำลัง เอา สูบน้ำหล่อ หล่อกั้นไว้ไม่ให้ไฟลามเข้าบ้านนะ ไฟก็ยังไม่หยุดนะครับยังลุกอยู่เลยนะ ลุกไปยันนู่นเลยฮะลุกยาวเลยฮะ โอ้โหน่ากลัวมากครับ ถ้า ไหม้ถ้าไหม้หลังนี้ได้หลังนี้ก็ไหม้หมดเลยครับแถบนู้นไหม้หมดเลย อืม นี่ครับหน้า หน้าแล้งฮะน่ากลัวมากการเผาฟืนเผาไฟน่ากลัวจริงๆ ไฟนั่นยังไม่หยุดเลยครับ ก็เทศบาล พยายามช่วยชาวบ้านเต็มที่ครับ ก็ เจอพอดี ก็โอ้โห น่าสงสารชาวบ้าน ถ้าเป็นบ้านเราเราก็ต้องกลัวฮะกลัวว่า จะโดนไฟไหม้หรือเปล่าแล้วก็หาคนรับผิดชอบไม่ได้เลย ดูลุงเจ้าของบ้านเดิน กระสับกระส่าย จะไหม้บ้านเราหรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ย เทศบาลกำลังสูบน้ำ ส่งน้ำไป <coughs> กำลัง เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงน้ำไม่ให้ไฟมันลามมานะครับแต่ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่า คนเดินข้ามข้ามคลองไปนะครับ น่ากลัวมาก นั่นแหละไฟไฟยังลุกเลยฮะ โอ้โห